ดอกไม้ดอกไม้ มาแล้วนะคะ วันนี้พี่ติ๊กจะมาสอนจัดดอกไม้แบบง่ายที่สุดง่ายมากๆเลยนะคะ แบบ ง่าย ใครก็ทำได้นะคะ โอเคเราก็จะมีแจกันหรือขวดอะไรก็ได้ที่เราชอบ แล้วก็ใส่ทรายสีลงไปนะคะ แล้วก็มีดอกกุหลาบมาช่อหนึ่งแค่นี้ แล้วเราก็วัดนะคะ เราจะวัด จาก โคนเนี่ยสุดท้ายตรงเนี้ยแล้วเราก็เอาวัดปากขวดลงไป แล้วเราก็ วัดความยาวลงไปแบบนี้นะคะ มันถึงข้างล่างใช่ไหมเมื่อมันถึง ตรงนั้น เราก็ ดัดเลยนะคะพี่ติ๊กจะใช้วิธีดัดก่อนนะคะ เพราะว่าพี่ติ๊กอาจจะใช้ดอกเนี่ยสอนต่อไปได้นะคะ ก็เหมือนกับว่าเราได้แค่นี้ละเราก็ตัดส่วนนี้ออกไปนะคะ แล้วเราก็เสียบลงไปเลยนะคะ เสียบลงไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ความ perfect ของมันคือความสูงของมันจะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะไม่สูงเกินไป ก็จะไม่เตี้ยเกินไป มันก็จะได้ระดับของมันเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่จะได้ระดับของมัน เสร็จแล้ว พี่ติ๊กก็มี ใบ ที่สำเร็จแบบนี้นะคะ ซื้อมันเป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะ พี่ติ๊กก็จะไม่ตัดมันนะคะ พี่ติ๊กจะเสียบลงไปเลย ง่ายมาก ง่ายง่ายแบบง่ายๆเลย และยิ่งเป็นดอกประดิษฐ์เนี่ยค่ะ ดอกไม้ประดิษฐ์ เราสามารถดัดมันได้ จะให้มันอยู่ตรงไหนก็ได้ ดัดง่ายมาก มันจะไม่หัก มันจะไม่หัก มันจะไม่อะไรเลยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเสียบลงไปแล้วเราก็ดัดให้มัน เป็นพุ่ม ดัดแล้วแต่เราจะดัดนะคะ ให้มันสวยๆออกมา โอเค โอเค นี่ เสร็จแล้ว ง่ายไหม ก็จะได้แบบนี้ออกมานะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นทรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ดอกมันก็จะเป็นช่อให้เราเรียบร้อย เราก็แค่เสียบลงไป เห็นไหม ดอกอันนี้เป็นพุ่ม เราก็ดัดมันข้างล่างนี่นะคะ จะดัดให้มันไปตรงไหนก็ได้ ให้มันออกตรงนี้ หรือจะให้มันเข้าไปข้างในก็ได้ จะดัดยังไงก็ได้ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วแค่เนี้ย ง่าย ง่ายมากเลย แล้วก็ได้ดอกที่สวยด้วย เห็นไหมคะ ใช่ไหม สวยหรือเปล่า สวยไหม ง่ายมาก แล้วเราก็ สามารถ ถ้าเราเบื่อ ดอกประดิษฐ์มันสบายอย่างหนึ่งคือถ้าเราเบื่อเราก็ถ้าเราเสียบแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็เอาไปตั้งโชว์ได้ ตั้งโชว์เสร็จถ้าเราเบื่อเราก็สามารถถอดมันออกมาได้ แล้วเราก็ไปจัดใหม่ หรือจะใส่แค่นี้ก็ได้ก็ยังสวยนะคะดอกกุหลาบหรือไม่งั้นเราก็อาจจะดัดให้มันลงเตี้ยลงไปอีกนี่กว่านี้อีกหน่อยนึงคุณติ๊ก Heart Made สอนประดิษฐ์สินค้าพรีเมียมนะคะถ้าใครชอบงานประดิษฐ์ติดตามพี่ติ๊กไว้นะคะพี่ติ๊กจะสอนให้คุณมีรายได้จากสิ่งที่คุณรักพี่ติ๊กจะสอนทำดอกไม้ด้วยถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันค่ะ